ว้าว เห็ดที่เราเลี้ยงไว้ออกดอกแล้วค่ะ สามารถเก็บไปทำอาหารได้เลยนะ วันนี้ทำเมนูอะไรกันดีคะเนี่ย ถ้าเพื่อนๆเป็นคนที่รักการทานเห็ดนะคะ ทราบไหมคะว่าเราสามารถปลูกเห็ดเอาไว้ทานเองได้ด้วยนะ ด้วยงบประมาณที่ไม่มากนะคะ แล้วก็พื้นที่เพียงเล็กน้อย สามารถปลูกเห็ดที่ปลอดสารพิษ เอาไว้รับประทานเองเก็บสดๆแบบนี้ได้เลยค่ะ จานนี้ถ้าไปซื้อก็น่าจะประมาณ 30 บาทได้เลยนะคะ และการเลี้ยงเห็ดเนี่ยก้อนเชื้อเห็ดก็จะผลิตเห็ดให้เราออกมาได้อย่างต่อเนื่อง เราก็สามารถมีเห็ดไว้ทานได้เรื่อยๆเลยค่ะ มา unbox ให้ดูนะคะ กล่องนี้เอ็มซื้อมามีก้อนเห็ดทั้งหมด 5 ก้อน เขาก็จะมีวิธีการเลี้ยงมาให้เราสามารถอ่านได้เลยนะ ถ้าไม่เข้าใจก็ทักเข้าไปถามทางแอดมินได้เลยนะคะ เขาก็ใจดีแล้วก็ตอบคำถามแบบละเอียดเลยนะ อันนี้เป็น thank you card ค่ะ ที่เขาใส่เข้ามาในกล่องให้เรานะ แล้วก็มีแถมเป็นน่าจะเป็นเมล็ดผักสักอย่างหนึ่งนะคะ ให้เราลองมาปลูกเล่นกันดูเนาะ อันนี้ที่เอ็มได้เป็นแบบรวมนะคะ ก็คือมีทั้งหมด 4 ชนิดด้วยกัน มีเห็ดโคนญี่ปุ่นนะคะ นางนวลชมพู นางรมทอง แล้วก็ฮังการีขาวค่ะ อันนี้คือเขาเริ่มงอกออกมาแล้วนะคะ ให้เคลียร์ตรงซากเชื้อเห็ดนี้ออกไปด้วย เดี๋ยวเราไปชมวิธีการกันเลยค่ะ ขั้นแรกนะคะนำช้อนมารนไฟเพื่อเป็นการฆ่าเชื้อโรคก่อนค่ะ แล้วเราก็จะนำปลายช้อนเนี่ยไปแคะเปิดก้อนเห็ดกันค่ะ ช้อนเปลี่ยนเป็นสีดำไม่ต้องตกใจนะคะ สามารถใช้เนี่ยแคะได้เลย แต่ว่าต้องพักไว้ให้ปลายช้อนเย็นก่อนนะ จากนั้นเราก็มาเปิดฝาจุกกันค่ะ เอาสำลีออกนะคะ จะเห็นเมล็ด เล็กๆเต็มไปหมดนี้คือเมล็ดข้าวฟ่างนะคะ เราจะต้องนำปลายช้อนที่เย็นแล้ว มาแคะเอาเมล็ดข้าวฟ่างออกให้หมดค่ะ ซึ่งวิธีการเปิดก้อนเห็ดนะคะ วันนี้จะสาธิต 2 วิธีนะคะ เห็ด 3 ชนิดนี้นะคะ เอ็มจะใช้วิธีการคงจุกเอาไว้นะ เพราะว่าก้อนเชื้อเนี่ยจะมีอายุประมาณ 4 เดือนนะคะ ถ้าเราเปิดฝากว้างหรือว่าเปิดถุงกว้างเนี่ย เขาก็จะออกดอกเห็ดได้เยอะ แต่อายุก็จะสั้นลงจากที่ควรจะเป็น 4 เดือน ก็อาจจะเป็น 2 เดือนหรือ 3 เดือน ขึ้นอยู่กับขนาดที่เราเปิดกว้างนะคะ และวิธีที่ 2 เอ็มจะเปิดก้อนแบบกว้างเลยนะคะ จะใช้กับเห็ดโคนญี่ปุ่น เนื่องจากก้อนเชื้อเขาเนี่ยอยู่ได้ 1-2 ปีเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะใช้วิธีการเปิดให้กว้างเลยนะคะ เพราะว่าเราจะได้เห็ดออกมาทีหนึ่งทีละเยอะๆเลยค่ะ ขั้นตอนก็เหมือนกันนะคะ แคะเอาเมล็ดข้าวฟ่างหรือว่าเมล็ดที่เขาเลี้ยงเชื้อเอาไว้ออกให้หมดนะ จากนั้นเนี่ยก็เอาฝาออกค่ะ ใครจะตัดถุงรอบๆเลยก็ได้นะคะ หรือใช้วิธีการพับถุงแบบนี้ก็ได้เหมือนกันค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ถ้าหากว่ายังมีเศษที่ยังหลงเหลืออยู่เดี๋ยวขูดแล้วก็เอาออกไปเททิ้งก่อน ก็จะเป็นประมาณนี้เป็นอันเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับวัสดุที่ใช้ในการเพาะเห็ดสามารถประยุกต์ได้ตามแต่ละบ้านเลยนะคะ เช่นใครมีลังโฟมหรือลังพลาสติกก็สามารถใช้ได้ หรือจะเป็นโรงเพาะชำโรงเล็กๆก็ได้เหมือนกันนะคะ แบบนี้เอ็มเลือกใช้เป็น ลังที่ทำมาจากไม้ ตัวนี้ก็จะช่วยเก็บความชุ่มชื้นให้กับก้อนเห็ดได้ดีค่ะ อันนี้คุณน้าให้มานะคะ ก็เลยนำมาลองประยุกต์ใช้ดูค่ะ ก็ เน้นให้เป็นวัสดุที่มีความทึบนะคะ เนื่องจากเห็ดนะเขาจะชอบที่มืดๆหน่อย มันจะทำให้เขามีสีสันที่สดค่ะ แต่ถ้าหากว่าแสงเข้าเยอะนะคะ สีก็จะซีดค่ะ จากนั้นเราก็เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับก้อนเห็ดโดยการนำผ้าชุบน้ำนะคะ มาวางเรียงทับเห็ดไว้แบบนี้นะคะ โดยการวางเห็ดเนี่ยก็ควรจะวางให้เขาอยู่ชิดๆกันนะคะ แล้วก็ใช้ผ้าชุบน้ำเนี่ยเพิ่มความชื้นแทรกไประหว่างชั้นนะ แบบนี้ค่ะ เอ็มใช้ประมาณ 3 ผืนด้วยกันนะคะ ผ้าที่นำมาใช้ก็ควรเป็นผ้าที่ซักสะอาดแล้ว และสถานที่วางโรงเพาะเห็ดก็ควรที่จะห่างไกลจากพวกมดแมลงแล้วก็พวกแมงหวี่ต่างๆนะคะ เราก็ควรที่จะสำรวจสถานที่ก่อนค่ะ เพื่อที่จะได้ไม่เป็นแหล่งของแมลงหรือเชื้อโรคนะคะ วิธีรดน้ำเราจะรดแบบนี้เช้าเย็นนะคะ โดยการสเปรย์น้ำผ่านหน้าก้อนเห็ดได้เลย แล้วก็รดน้ำบริเวณผ้าให้ชุ่มด้วยค่ะ และโดยเฉพาะเห็ดโคนนะคะ เขาก็จะชอบน้ำมากเป็นพิเศษค่ะ อันนี้เอ็มก็จะประดิษฐ์เพิ่มเองนะคะ ใส่ฟอยล์ไปเพื่อให้เขามีความชุ่มชื้น แล้วก็กันแสงแดดนะคะ ส่วนสแลนนี่เอ็มไม่มีสีดำนะคะ ถ้าใช้สีดำได้ยิ่งดี เพราะว่ายิ่งตู้เห็ดมืดเท่าไหร่ เห็ดก็จะมีสีสันสดใสใช่ไหมคะ แล้วก็การใช้สแลนป้องกันเนี่ย มันเป็นการป้องกันแมลง แต่ว่ายังทำให้อากาศสามารถถ่ายเทในตู้เห็ดเราได้ค่ะ สถานที่วางก็ควรจะเป็นที่ที่ไม่โดนแดดโดยตรงนะคะ จะเป็นริมระเบียงคอนโด ใต้ต้นไม้ก็ได้นะคะ ตรงนี้เอ็มจะเลือกบริเวณนี้ของบ้าน ซึ่งก็ดูแล้วว่าไม่มีแดดมาส่องโดนนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ หลังจากทำตู้เห็ดเสร็จแล้วให้พยายามมารดน้ำแบบนี้ทั้งเช้าและเย็นเลยนะคะ วันนี้มาเปิดให้ดูว่ามีอะไรที่ออกดอกแล้วบ้าง อันนี้เป็นนางนวลชมพูค่ะ ผ่านไปประมาณ 5 วันหลังจากที่เราเริ่มทำตู้เห็ดก็เริ่มออกดอกให้ชมกันแล้วนะ แต่ว่าอันนี้เอ็มจะมาเก็บในวันพรุ่งนี้นะคะ เพื่อที่จะทำให้เขามีขนาดใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อยนึง เดี๋ยวพรุ่งนี้มาชมกันค่ะ ประมาณวันที่ 6 แล้วนะ มาดูกันว่าเห็ดของเราหน้าตาเป็นยังไง ตอนนี้น้องเห็ดก็พร้อมแล้วสามารถเก็บไปทำกับข้าวได้เลย อันนี้เอ็มตั้งใจไว้ว่าจะทำเป็นเมนูต้มยำกุ้งค่ะ เห็ดนางนวลชมพูรสสัมผัสสำหรับเอ็มนี่คิดว่าคล้ายๆกับเห็ดนางฟ้านะคะ ก็เหมาะมากๆเลยที่จะเอามาใส่ในเมนูต้มยำกุ้ง หรือใครจะใส่ในชาบูอะไรก็ได้นะ หลังจากที่เราเก็บเห็ดแล้วก็ให้มาทำเหมือนขั้นตอนแรกก็คือนำช้อนไปรนไฟรอให้เย็นค่ะ แล้วก็มาขูดซากเชื้อเห็ดหรือว่าแกนเห็ดที่ยังหลงเหลืออยู่ออกให้สะอาดเลยนะ เนี่ยค่ะมันก็ยังจะมีเส้นใยของเห็ดอยู่เป็นเส้นสีขาวๆนะเดี๋ยวเอ็มจะแคะออกมาให้ดู ก็จากนั้นนะคะเราให้พักก้อนเห็ดชนิดเนี้ยที่เขาเพิ่งออกดอกไป แยกออกมาพักไว้ในที่ที่ร่มแล้วก็ไม่โดนแดดนะคะ ใช้ผ้าคลุมไว้ค่ะ โดยที่เราจะงดน้ำเขาไปประมาณ 3 วันเลยนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยค่อยเอาเขากลับเข้าไปอยู่ในตู้เห็ด แล้วก็รดน้ำใหม่เหมือนเดิม เช้าเย็นได้เลยค่ะ ใช้ผ้าแห้งคลุมไว้นะคะ แล้วก็สังเกตว่าที่บริเวณนั้นแดดต้องไม่ส่องถึงก้อนเห็ดเราด้วยนะ พักก้อนเห็ดครบ 3 วันแล้วเราสามารถนำเห็ดก้อนนี้กลับเข้าไปอยู่ในตู้เห็ดได้แล้วนะคะ แล้วก็รดน้ำเช้าเย็นเหมือนเดิมได้เลย อันนี้คือเห็ดโคนญี่ปุ่นใช้เวลาประมาณ 14 วันในการออกดอกนะคะ เห็ดชนิดนี้เอ็มจะชอบเป็นพิเศษเลยเพราะว่ามันหวานกรอบค่ะ อร่อยนะ เวลาเราเก็บนะคะ เราสามารถเก็บช่อแบบนี้ได้เลย แล้วก็เห็ดเล็กๆที่เขาขึ้นหรือว่างอกไม่ทันเพื่อนเนี่ย ก็ไม่ต้องเสียดายนะคะ ให้ทำการเคลียร์ออกไปเลย เหมือนวิธีแรกนะคะ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเขาจะเน่าข้างในถุง แล้วก็จะเป็นตัวเรียกแมลงแมงหวี่พวกแมงวันอะไรอย่างนี้มานะคะ ก็ให้เคลียร์ออกเลยไม่ต้องเสียดาย แล้วก็พักก้อนไว้ 3 วันเหมือนเดิมค่ะ อันนี้เป็นฮังการีขาวนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับคลิปปลูกเห็ดในวันนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะ แล้วก็อยากจะรู้ว่าเอ็มซื้อที่ร้านไหน เดี๋ยวเอ็มจะทิ้งลิงก์ร้านค้าเอาไว้ที่คำบรรยายให้นะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยจะถูกใจแล้วก็เป็นไอเดียให้กับคนที่รักเห็ดนะคะ หรือว่าทานมังสวิรัติอยู่ ก็สามารถนำไปประยุกต์แล้วก็เลี้ยงเห็ดเอาไว้รับประทานเองได้ค่ะ และสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ จะไปทำกับข้าวค่ะ เมนูที่คิดไว้ก็คือกะเพรากุ้งใส่เห็ดสดแบบนี้เลยนะคะ เผ็ดๆเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้กับเพื่อนๆที่สนใจด้วยนะคะ ฝากกดติดตามเอาไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปครั้งต่อไปของเอมค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย Sunlight Studio by Aim.